แดงกว่านี้ค่ะชมพูม่วงๆนี่คือใบล่า
ค่ะนี่นะต้นที่แปดนะ วิไม่ไม่มีไม่ไม่ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะเนี่ย
ใบล่าสุด
ต้นที่เก้า
ชมพูม่วงเลยค่ะใบใหม่ก็
ค่ะ นี่ไง นี่ฝนเชียร์เด้อเนี่ย
วันที่สิบเจ็ดนี่มันีแอด
ดูส มีใครตามหาดำแดงดำชมพูอ่ะ
พอดีมัน
นี่จ้ะกระดูกใบเขาประมาณนี้เลย ด่างชมพูเลยฝนฝนเน้นที่กระดูกใบให้ดูเลยเนาะ สวัสดีค่ะบ้านสวนแฟนฟินวันนี้พามาชมไม้ที่ร้านพี่เหมียวพี่เหมียวคัดไม้เน็ตเน็ตให้เราวันนี้สิบเก้าต้นค่ะทุกคนสิบเก้าต้นจะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างเห็นว่าจะจัดโปรสิบสอง สิบสองก่อนสิบสอง สิบสอง ให้แบบจุกๆอ่ามามามาพี่เหมียวสวัสดีค่ะพี่เหมียว
สวัสดีค่ะ
มาไอจัดโปรสิบสอง สิบสองท้าลมหนาวท้าลมเย็นเนี่ยเป็นยังไง
วันนี้มาขายราคาเดียวกันหมดเลยแต่ว่าจะมีต้นใหญ่ที่ราคาสูงกว่าสักหน่อยแต่ว่าสวยค่ะ
นั่น อ่าพี่เหมียวกระซิบบอกว่ามีราคาเหมา
มีราคาเหมาค่ะ
เออ มามาเอาต้นแรกเลยไหมคะต้นแรกเลยเนาะ
ต้นแรกต้นนี้ละกัน
ต้นแรก
ต้นนี้ต้นนี้มันเป็น ไม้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 แยกแยกแยกหน่อค่ะ
จ้ะ
เป็นลูกทับทิมอะค่ะ
อืมนี่นะ
ปกติขายอยู่สามพันกว่านะคะวันวันนี้เหลือพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะค่ะ โอ้โหนั่นไงราคาดีมาก โอ
อันนี้คือต้น้ที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแล้วค่าส่งพี่เหมียวคิดยังไง
เก้าสิบ ค่าส่งคิดเหมาเหมาสองร้อยบาทค่ะ
เหมาเหมา เหมาเหมาคือกี่ต้นก็สองร้อย
ใช่ค่ะ
อุ้ยเลิศค่ะอันนี้นะคะถ้าใครสนใจต้นนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ นี่จ้าอ่ะต้นที่สอง
ต้นที่สองต้นที่สองก็ก็ลูกทับทิมเหมือนกันค่ะแต่ว่าสียังไม่เข้าแต่ตรงนี้น่าจะเป็นสีชมพูแต่ว่าจะอ่อนจะเข้มนี่
ค่ะ
ต้องไปลุ้นอีกทีนะคะ
อ๋อ
ตรงที่เปิดขาวๆเนี่ย
ค่ะ ต้นนี้ล่ะคะ
ต้นนี้ก็ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน หนึ่งเก้าเก้าศูนย์แสดงว่าวันนี้พี่เหมียว
วันนี้พี่เหมียวจัดโปรพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ยกเซต
ตาดีได้ตา
โอเคเลย
มีแต่ตาดีก็ดี
อ่ะ
มีแต่สวยก็สวยกว่า
ค่ะถ้างั้นแสดงว่าทั้งทั้งถาดเนี้ยทั้งไอพาเลทสองล็อกเนี้ย
ใช่ค่ะ จะดำแดงดำดำชมพูขาวชมพู
อ่ะ ค่ะ
ราคาเดียวกันหมดค่ะ
เอาจับตามองกันเลยค่ะต้นนี้ต้นที่สองถ้างั้น นะจ๊ะอันนี้ต้นที่สามพี่เหมียว
อันนี้จะกระถางใหญ่นิดนึงนะคะจะเข้าสีชมพูทุกใบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจะไม่ไม่ได้ชมพูจัดมากนะคะต้องลุ้นอีกทีว่ามันจะสีเข้มขึ้นกว่านี้ไหม
อื มค่ะต้นนี้ต้นที่สามนะ มาต้นที่สี่
ต้นที่สี่ก็ออกชมพูนิดหน่อย
ออกชมพูลูกผสมแล้วเนาะ
เริ่มกัดสีชมพูแล้วค่ะเป็นลูกผสมค่ะ
ค่ะ จ้ะต้นนี้ต้นที่สี่
ต้นที่ห้าก็จะเป็นด่างขาวนะคะ
อ่ะ ค่ะต้นที่ห้า
ขาวเขียว
โอเคนี่นะคะต้นที่ห้าจ้า
อันนี้จะเป็นกระถางแปดนิ้วอะค่ะ
อือหือ อ่ามาต้นที่หกสีเข้มขึ้นมาหน่อยนึงละ
ต้นที่หกก็จะออกสีพีชๆนิดนึงค่ะใบล่างเขา
ค่ะ ค่ะ
แต่จะมีตำหนินะคะต้นนี้ขอคนรับตำหนิได้นะคะแต่ว่าฟอร์มสวยค่ะ
ใช่ไหมอยู่ตรงนี้นะ ค่ะ อันนี้ต้นที่หก
อ่าแล้วต้นที่เจ็ด
ต้นที่เจ็ด
ก็จะเป็นชมพูเริ่มเข้าสีชมพูแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในต้นที่เจ็ด
ต้นที่แปดต้นที่แปดนี่เป็นไม้ไม้หน่อนะคะ
ว้ายนี่แหละ ค่ะ
แต่ว่าสีปกติเขาจะเข้าสีแดงกว่านี้ค่ะชมพูม่วงๆนี่คือใบล่า
ค่ะนี่นะต้นที่แปดนะ วิไม่ไม่มีไม่ไม่ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะเนี่ย
ใบล่าสุด ราคาเดียวกันค่ะ
ค่ะ มาต้นที่แปด
ต้นที่เก้านี่ก็จะออกด่าง
ต้นที่เก้า
ชมพูม่วงเลยค่ะใบใหม่ก็
ค่ะ นี่ไง นี่ฝนเชียร์เด้อเนี่ย สำหรับคนที่ตามหานะ ค่ะ
ด่างทุกใบค่ะ
เอานะนะ ให้ไวนะคะ ให้ไวนะ
ต้นที่สิบก็จะออกด่างดำๆแดงๆส้มๆนิดหนึ่งมีตำหนินิดหน่อยค่ะ
ค่ะค่ะ
หลอดใหม่กำลังมา
เนี่ย เนี่ย
ค่ะนี่ต้นที่สิบ
นี่นะ นี่ต้นที่สิบ
ต้นที่สิบเอ็ดก็จะเป็น
ค่ะ
ดำอะค่ะดำสีเริ่มกัด อันนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มเข้านะคะ
อุ้ยใบเขาคิ้วใบเขาคิ้ว
สีน่าจะแดงกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะต้นที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดจ้า
อันนี้ต้นที่สิบสอง
สิบสอง
อันนี้เราขายความใหญ่
อันนี้ขายความใหญ่แต่ราคา
ความสวยค่ะ ราคาเดียวกันค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะ
เผื่อใครอยากเก็บไปเป็นแม่พันธุ์
ค่ะ นี่นะ อ่าสิบสอง
ต้นสิบสามก็เหมือนกันต้นสิบสามนี่เริ่มเข้าสีชมพูนิดนึงแล้วค่ะ
ค่ะ อ่าหลอดใหม่มาแล้ว
คือจริงๆเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะคะสิบสามนี่สิบ
ค่ะ นี่นะ
สิบสิบเอ็ดนิ้วแต่ว่า
ฟอร์มแบบนี้ จ้ะ
ถ้ามันเปลี่ยนแล้วมันจะส่งยากอะค่ะรากแน่นๆอย่างนี้เลย
อืม ใช่ใช่ นี่นะคะสิบ
สีจะเริ่มเข้าเยอะขึ้นนะคะ
สิบสองเนาะ อันนี้
เอ๊ะเมื่อกี้สิบสาม
สิบอะไรเนี่ยอ๋อสิบสาม อันนี้สิบสี
อันนี้สิบ่สี่สิบสี่นี่ฟอร์มสวยค่ะ
โอ้ยสีเริ่มมาแล้วค่ะ สีมาแล้ว
สีเป็นอย่างนี้
มาอ่อนๆ
ฟอร์ม
ฟอร์มนี้เลย เนี่ยสิบสี่
สิบห้านี่ก็จะเป็นไม้ไม้หน่อนะคะแต่จะได้ลายแปลก
สิบห้าไอ้สีแปลก
เป็นด่างแบบลายเสือพานนะคะ
ๆ อ๋อ
เขาเป็นเขาเป็นอย่างนี้เองค่ะ
ใช่ไหมคะโอ้ย
ค่ะ
อัตลักษณ์ของเขาคือเป็นลายทหารพรานเลยนะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
<laughs>
ด่างดำ ด่างดำเขียว
ใช่
โอเค
สิบหก
สิบหกค่ะ
ก็จะออกชมพู
อ๋อสวยสวยเหมือนกัน
อันนี้กระถางใหญ่นะคะสิบเอ็ดนิ้วแต่ว่าราคาเดียวกันค่ะ
ค่ะ จ้า นี่นะ
อันนี้ต้นที่เท่าไหร่สิบหก
สิบ สิบ
สิบหกค่ะ
สิบหกนะ ต้นนี้ต้นที่สิบหกนะจ๊ะ
อ่าต้นนี้ต้นที่สิบหก
หุยทุกคน
ต้นนี้นี่
ต้นที่สิบเจ็ด
ต้นที่สิบเจ็ดนี่มันแอค
ดูสี มีใครตามหาดำแดงดำชมพูอ่ะ
พอดีมันอุบิเหตุนิดนึงวันนี้ก็เลยจัดโปรลดเหลือ
ใช่ไหม
ราคาเดียวกันค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
ค่ะปกติขายอยู่สามพันกว่าบาท
ทุกคนแต่มีแต่นะคะ มีแต่
นี่คือใบ
ขอคนรับได้ อันนี้ยอดใหม่ของน้องนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย วิดีโอคอลดูกับพี่เหมียวได้นะผมทิ้งเบอร์โทรพี่เหมียวไว้ให้แล้วโทรคุยกันเลยจ้า
อ่า
พี่เหมียวใจดีมาก นี่นะ
อันนี้ต้นที่
นี่คือสิบเจ็ด อ่าสิบแปดทีนี้
อ่าสิบแปด ต้นนี้เล็กๆเขาจะเป็นใบบิดนะคะ
โอ้ยยอดใหม่มาก็ชมพูอองต้อง
ค่ะ
ค่ะ อ่ะฟอร์มนี้พี่เหมียว
ขอบใบเขาจะเป็นสีดำอะค่ะแล้วก็สีเขาจะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆชมพูชมพูคิดว่าน่าจะเข้าถึงสีแดงได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ กระดูกม่วงเลยพี่เหมียว
ค่ะ
ต้นนี้เท่าไหร่
ต้นนี้สามพันห้า
สามพันห้า
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเขามีตำหนินิดนึง
แต่ฟอร์มดีฟอร์มดี เอามี
มัน
ใบแรกๆนะ ใบล่างๆค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่เอาออกเนาะ ทิ้งไว้
ค่ะทิ้งไว้
ค่ะ สุดท้ายต้นที่สิบเก้า
สุดท้ายต้นที่สิบเก้าปกติเขาจะกัดสีชมพูเยอะกว่านี้นะคะ
น้องคนนี้ไม่ธรรมดา
อันนี้เป็นลูกทับทิมผสมบิวตี้ค่ะ
นั่นไง นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ
อันนี้ก็ให้ราคาเดียวกันค่ะสามพันห้า
นี่นะคนถ่ายให้ดู นี่จ้ะกระดูกใบเขาประมาณนี้เลย ด่างชมพูเลยฝนฝนเน้นที่กระดูกใบให้ดูเลยเนาะ
อ่าอันนี้ใบใหม่ใบใหม่ก็จะชมพูกว่าเดิมอีก
อ่า ค่ะ นี่เลย มีสองต้นนี้ที่เป็นไฮไลท์นะ ทั้งหมดสิบเก้าต้น สนใจต้นไหนรีบทักพี่เหมียวเลยนะคะ อ่าพี่เหมียวฝาก อ่าช่องทางการติดต่อเบอร์โทร
ก็
อยู่ข้างล่างนี้แล้ว
<laughs>
<laughs> แล้วก็พี่เหมียวอยู่ที่ตลาดต้นไม้ด่านเกวียนที่โคราชนะคะ
ค่ะ จริงๆแล้วมีต้นไม้อยู่
แล้ว จ้ะ
ก็ถ้าเป็นโชคเก้าชั้นก็มีเกือบพันต้นนะคะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่
อือหือ ค่ะ
ฝากแวะเข้ามาชมที่สวนนะคะ
พี่เหมียว กระซิบฝนตอนแรกว่ามีราคาเหมา
อ๋ออันนี้
อ่า ไม่ลืมฝนไม่ลืม
พอดีพอดีต้นไม้
ทั้งหมดวันนี้
มันเริ่มเริ่มเยอะไม่มีที่วาง
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ถ้าเหมาทั้งหมดนี้
อ่ะ
รวมๆแล้วมันน่าจะประมาณสี่หมื่นกว่า
ค่ะ
เหมาหมดนี้เลยคิดสามหมื่นถ้วน
คิดสามหมื่นถ้วนเดียวนะ ที่คุยกันมาตั้งแต่ต้นแรกยันต้นที่สิบเก้า
ใช่ค่ะได้ทุกต้นเลย
ทุกคน อันนี้คือเป็นโปรโมชั่นฝนถือว่าเด็ดนะ
แต่ถ้าต้นไหนบังเอิญขายไปก่อนแล้วแล้วแล้วก็จะเปลี่ยนให้ต้นที่สวยเท่าเทียมกันเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้เลือก
ค่ะ อื ม ทั้งหมดสิบเก้าต้นสามหมื่นบาท
ให้ให้สวย ใช่แล้ว
อ่า โทรคุยกับพี่เหมียวได้เลยนะคะ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วนะ
ได้ค่ะ
พี่เหมียวสำหรับวันนี้ขอบคุณโปรโมชั่นนะคะขอบคุณพี่เหมียวสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย